สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมโกดังนะครับเมทัลชีทโดยใช้เหล็ก Build Up Beam นะครับ โครงสร้างของเราเป็นผนังเมทัลชีทพร้อมโปร่งแสงด้วย แล้วก็ทางด้านหลังคาเราก็เป็นผนังเมทัลชีทแล้วก็โปร่งใสด้วยนะครับ ตัวนี้มีพื้นที่อยู่ 13,800 ตารางเมตร ขนาดกว้างถึง 46 เมตร ยาวถึง 300 เมตร แล้วก็มีความสูงอยู่ 18 เมตร 50 นะครับ รวมแล้วเนี่ยราคาอยู่ที่ตารางเมตรละแค่ 3,321 บาทเองนะครับเพื่อนๆ โครงสร้างนี้นะครับ โครงสร้างนี้นะครับมีความแข็งแรงนะครับ สามารถรองรับเครนได้ถึง 4 ตัว เครนใหญ่นะครับ น้ำหนักได้หลายตัน เครนของเราก็คือเป็นเครนรูปตัว A ครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ มี 4 ตัวนะครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจก็สอบถามเรื่องโกดัง สอบถามเรื่องเครนมาได้เลยนะครับ ยินดีนะครับ ยินดีรับฟังทุกอย่างนะครับ ขอบคุณครับ